Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับโหลดเจ้าตัวเกม DanMachi Battle Chronicle นะหรือว่าเจ้าตัวเกมมันผิดนักหรือไง ถ้าใจอยากพบรักในดันเจียนนะคนดูนะคนโหดก็ตรึงครับ อันนี้เป็นเกมจากอนิเมะเรื่องดังนะมาใหม่เลยนะ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับอันนี้เป็นเวอร์ชันในส่วนของ Android นะฮะเดี๋ยว iOS เดี๋ยวพี่จะสอนไว้นะครับอีกคลิปหนึ่งเนาะมาคนดูนะเดี๋ยวเราจะมาทำการดาวน์โหลดก่อนเลยครับขั้นแรกให้เข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมาก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะก็คือลิงก์จะโหลดเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันต้องลงแบบ APK นะใครที่ใช้ Android นะครับก็ต้องลงแบบ APK เนาะมาขั้นแรกก็มาดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนเลยนะครับปุ่มเขียวๆกดเข้าไปนะฮะฟึบนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะเจอกับเจ้าตัวปุ่มตรงนี้เห็นไหมนี่ปุ่มตรงนี้นะครับนี่รูปดาวน์โหลดนะฝั่งขวามือนะครับกดติ๊กมาครั้งหนึ่งจากนั้นกดดาวน์โหลดต่อไปฮะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับหรือว่ากดในส่วนของรายละเอียดก็ได้นะฮะกดรายละเอียดขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้มันก็จะขึ้นไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็กดไปติ๊กไปที่เจ้าตัวไฟล์ตัวนี้นะครับนี่ DanMachi Battle Chronicle นะท่านผู้ชมนะกดลงไปนะครับอันนี้มันเป็นการลงแบบ APK นะพอกดเสร็จปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะก็ให้เราอนุญาตอะไรต่างๆไปนะครับท่านผู้ชมนะเปิดใช้งานสิทธิ์ต่างๆติดตั้งแอปพลิเคชันไปให้หมดนะครับจากนั้นกดติดตั้งนะฮะ ฟึบ โคตรรอโคตรตรึง รอมันติดตั้งนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่จากนั้นก็กดเปิดได้เลยนะครับมันก็จะเข้าเกมมาแล้วนะท่านผู้ชม เชตึงเปรี้ยเลยอะตึงเปรี้ยเลยพี่อันนี้รอมันโหลด patch สักแป๊บหนึ่งนะครับ
エイミング。
นี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็สามารถที่จะเข้าเกมได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะกด Tab to start ตรงนี้ได้เลยนะครับโคตรโหดโคตรตรึง
ダンジョンに出会いを求めるのは間違っているだろうか。
เอาว่าเล่นได้แล้วนะท่านผู้ชมนะกด
バトルクロニクル。
I agree นะครับตรงนี้นะฮะ แล้วกด I agree อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อในเกมไปนะฮะพี่จะตั้งว่าโนตรึงแล้วกันบิ๊กโคก นี่โนหนึ่งตรงนี้เฟิร์ฟนะฮะ แล้วกดตกลงแล้วเข้าไปเลยกดโอเคนะเมื่อกี้นี้นี่มันก็จะเริ่มเข้าเกมได้นี่มันจะให้เราทำการโหลด patch นะครับประมาณ1.7 กิกนะท่านผู้ชมนะ แล้วกดโอเคนะครับรอมันโหลด patch ให้จนเสร็จนะคนดูโคตรตรึง โอเคคนดูมาแล้วนะฮะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับนี่เล่นได้แล้วนะครับชีต อันนี้ก็ภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะคนดูนะ ใส่ skill ก่อนเลยนี่ยังรอยังตรึงนะครับนี่มันจะเล่นได้แล้วนะปกติเลยนะคนดูเอาว่ามาว่าใช้ skill สักหน่อย โอเค very good นี่เป็นไงล่ะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย โหดจัดจัดโหดจัดจัดคนดูไปต่อเลยฮะ เอ้บอย มาดิครับมาดิครับนี่เสียบดิครับยังรอ เสียบสักหน่อยนี่เป็นไงล่ะตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ย มาแล้วว่า enemy alert เนี่ยอันนี้เป็นการลงแบบ APK นะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ นี่กอบบินกำลังสู้กับกอบบินนะ ปึ๊บหลบได้ครับสวยสวยจ้ำจ้ำจ้ำนี่เดมาดิ คิวครับ ถึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาดิมาดิ skill ulti มาแล้วคนดู แหมบักอะ ล่วงครับตึงจัดจัด
少しは強くなれたかな。
เย้ โคตรึงโคตรึงนะฮะเป็นไง แหลมเปรี้ยเลยนะ very easy bro นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยละกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกม DanMachi Battle Chronicle นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับในส่วนอันนี้เป็นวิธีการโหลดของ Android นะท่านผู้ชมนะในส่วนต่อไปนะผมจะมาทำการแบบว่าสอนในส่วนของ iOS บ้างนะฮะเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ
まあそう、たとえ離れ、それが神様だからね。
ส่วนต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ iOS บ้างนะท่านผู้ชมนะ iOS เนี่ยก็ไปที่App Store เราได้เลยนะครับเปิด App Store เราขึ้นมานะคนดูนะจากนั้นนะครับมองไปที่มุมบนขวามือนะครับนี่รูปโปรไฟล์แล้วนะเห็นไหมมุมบนขวามือนะกดเข้าไปได้เลยนะครับรูปกลมๆนะจากนั้นนะครับไปที่ตรงกลางนะครับตรงชื่อเราเลยนะหรือว่ารูปโปรไฟล์เรานั่นเองนะครับตรงกลางด้านบนนะกดติ๊กเข้าไปนะฮะ นี่ เตรียมตัวนะคนดูนะเราจะทำการย้าย store นะครับไปโหลดนะจากนั้นนะครับจะเห็นแบบนี้นะให้เราทำการนะครับไปเลือกคำว่าประเทศและภูมิภาคนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นกดเปลี่ยนประเทศหรือภูมิภาคนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าออสเตรเลียนะท่านผู้ชมนะออสเตรเลียหรืออเมริกาก็ได้อันนี้แล้วแต่ให้ทำตามผมก็ได้นะครับเอาออสเตรเลียดีกว่านะนี่ออสเตรเลียอยู่นี่นะครับ ปึ๊บติ๊กเข้ามานะครับออสเตรเลียจากนั้นนะครับกดยินยอมนะฮะมุมบนขวามือนะครับแล้วกดยินยอมอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะบรรทัดแรกเนี่ยให้เราเลือก none ไปก่อนนะครับ none เนี่ย none ตรงนี้นะครับนี่ NONE ตรงนี้นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลเราก็ใส่ไปนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ส่วนต่อมานะ street นะให้ใส่ตามพี่เลยนะคนดูนะ street นะใส่ตามพี่หรือว่าใส่มั่วไปก่อนก็ได้นะครับ street นี่มันคือถนนนะครับเราต้องใส่เลขสักหน่อย188แล้วก็ตามด้วยมันคือที่อยู่ address เรานั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ใส่มั่วๆไปเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไร แล้วก็ postcode ต่อมานะครับ postcode บรรทัดที่3เนี่ยอันนี้นะครับท่านผู้ชมนะให้ใส่ตามพี่นะครับพี่จะใส่เป็น 4817นะฮะเพราะมันเป็นรหัสไปรษณีย์นะ city เราก็ใส่ไปเลยนะครับ city เป็นในส่วนของควีนแลนด์นะครับท่านผู้ชมนะ ควีนแลนด์ นี่นะฮะ state นี่ state เราใส่ เลือกในส่วนของควีนแลนด์นะครับตรงนี้นะเห็นไหม state นี่คืออันล่างด้านล่างนะท่านผู้ชมนะเลือกควีนแลนด์เช่นเดียวกันนะครับเบอร์โทรนี่ใส่ไปมั่วๆเลยก็ได้นะท่านผู้ชมนะใส่ไปมั่วๆไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไปครบ10ตัวนะ นี่โอเคอันนี้10ยังวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคจากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับแล้วกดไปที่คำว่าถัดไปนะฮะคนดูนะ อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมนะ postcode ต้องใส่ให้เหมือนกันนะครับกับพี่นะนี่ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วเป็นการย้าย store ไปที่เรียบร้อยนะครับของ iOS นะ จากนั้นนะครับเราก็ไปพิมพ์ชื่อเกมนะฮะท่านผู้ชมนะ เป็นDanMachi นะท่านผู้ชมนะ DAN แล้วก็ MA แล้วก็ CHI นะท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะขึ้นมานะครับ DanMachi Battle Chronicle นะท่านผู้ชมนะกดติ๊กเข้าไปบรรทัดแรกนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมเราก็กดคำว่า get ได้เลยนะฮะจากนั้นนะครับเมื่อโหลดเสร็จสิ้นแล้วให้กดทำการ Open นะฮะท่านผู้ชมนะให้กด Open ไปเพื่อเข้าเกมนะครับคนดูนะเชดยังรอยังตรึง โคตรตรึงเลยครับพี่โคตรตรึงเลยครับฟู นี่นะฮะท่านผู้ชมนะจากนั้นเราก็กด Tap to start เพื่อเข้าเกมได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
出会いを求めるのは間違っているだろうか。
แล้วมันก็จะบังคับให้เราโหลด patch นะครับ
バトルクロニクル。
ส่วนวิธีการแบบว่าย้าย store กลับคืนเราก็ไปย้ายวิธีเดิมเลยนะครับไปเลือกประเทศไทยแล้วก็ใส่ที่อยู่อะไรเราลงไปให้เรียบร้อยนะจากนั้นกด I agree นะครับตรงนี้นะฮะ I agree เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับพี่จะทำการตั้งชื่อนะ Big Coke นี่โคตรึงจากนั้นกดโอเคนะครับแล้วก็อันนี้ส่งการแจ้งเตือนไหมไม่อนุญาตนะครับกด next นะครับต่อแล้วก็บอกไม่ให้แอปติดตามนะฮะท่านผู้ชมแล้วกดโอเคนะอันนี้ต้องโหลดไฟล์นะครับ 1.6 กิกนะ เชดรอว่ะทีนี้โอเคคนดูนะครับเราก็จะสามารถที่จะเล่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูนะยังรอยังตรึงคนดูเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับอันนี้พี่ก็ปรับภาพสุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะเล่นบน iPhone 13 Pro Max นะ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยมาดิครับน้อง ใส่โซโล่ใส่โซโล่ถึงจัดจัดเห็นไหม นี่เล่นได้ปกติเลยนะคนดูนะสำหรับใครที่แบบอุ้ยพี่มันโหลดยังไงอะไรยังไงนะครับนี่ ทำสอนไปเรียบร้อยนะฮะ สับสับสับโดดสับโดดยังตรึงยังตรึงนะฮะเล่นได้ปกติเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าตัววิธีการดาวน์โหลดในส่วนของเจ้าตัวเกม DanMachi Battle Chronicle หรือว่าเจ้าตัวเกมจะผิดไหมถ้าพบรักใน dungeon นะท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดกันมาได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะอันนี้ผมปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการก็ดูตามในคลิปได้เลยนะทำลงไว้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะน้องๆนะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดาเด้อหนุ่มๆเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าถึงจะจัด